วันนี้ผมมาอยู่ที่บูธเครื่องมือช่าง ROWEL นะครับมาถึงดีเจภูมินะครับก็ท้าแข่งเจาะสว่านเลยนะครับโดยให้เจาะไม้ปูนแล้วก็เหล็กนะครับอย่างละ2รูใช้เวลาน้อยที่สุดเนี่ยก็จะได้รางวัลไปนะครับ ซึ่งในงานนี้ก็ใช้เป็นสว่านตัวใหม่ของ ROWEL ด้วยนะครับ XZ Series ตัวนี้เป็นขนาด 40 โวลต์เลยนะถือว่าแรงมากๆนะครับแต่หลังจากจบกิจกรรมผมก็ได้เป็นรางวัลนะเป็นกระติกน้ำแข็งเท่ๆจาก ROWEL เนี่ยกลับบ้านไปใช้งานด้วยนะครับ
ขอบคุณครับช่างอ้นครับ
สำหรับท่านใดที่จะมางานนะครับไทยวัสดุ
อันนี้เรียกว่า
x BnB Home เนี่ยในวันที่
ไว้หน้าหน่อยเพจใหญ่ ล้านเก้าล้านเก้า
29 จนถึงวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะครับผมแค่แวะมาที่บูธของ
เดี๋ยวเรามาเขาเรียกว่า
ROWEL นะครับถ่ายรูปแล้วก็ทดลองเครื่องมือช่างนะครับรับเป็นตัวตลับเมตรของ ROWEL เนี่ยไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับภายในบูธนะครับก็จะมีเครื่องมือช่างหลากหลายเลยนะครับของ ROWEL ทุกสายงานช่างเลยไม่ว่าจะเป็นงานไม้งานเหล็กงานช่างทั่วไปงาน DIY เนี่ยมีหมดเลยทั้งรุ่น 16 โวลต์ 20 โวลต์เนี่ยสามารถที่จะลองจับลองหยิบมาใช้งานทดลองกันได้ก่อนที่จะซื้อได้เลยนะครับผมแต่ไฮไลท์ของวันนี้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ของเขานะครับรุ่น XZ Series ขนาด 40 โวลต์นะครับเพิ่งเปิดตัวในงานนี้แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับก็มีดีเจภูมินะครับมาเปิดตัวนะครับซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของ ROWEL ด้วยนะครับผมก็จะมีสว่านไร้สาย 3 ระบบนะครับ 40 โวลต์เนี่ยตัวนี้นะครับมาด้วยแรงบิดถึง 70 นิวตันนะครับมีระบบมาให้ครบ 3 ระบบไม่ว่าจะเป็นโหมดของการเจาะนะครับโหมดขันรวมถึงโหมดกระแทกนะครับใช้ในการเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนเนี่ยได้อย่างสบายไขควงกระแทกนะครับตัวนี้ 40 โวลต์เนี่ยต้องบอกว่าความแรงเนี่ย เหมาะสำหรับใช้ในงานหนักๆเลยนะครับตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นตัวเครื่องเจียร์ไร้สาย 40 โวลต์นะครับต้องบอกฟังก์ชันมีมาให้ครบเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้พร้อมกับระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็มีมาให้นะครับบล็อกกระแทกเนี่ยก็มีเข้ามาด้วยกันถึง 2 รุ่นนะครับรุ่นตัว 900 นิวตันและตัว 1,100 นิวตันนะครับ สุดท้ายเลยก็จะเป็นสว่านโรตารี่ไร้สาย 40 โวลต์นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับงานหนักใช้งานต่อเนื่องนะครับมีระบบกันสั่นมาให้นะครับ ใช้งานยาวๆเนี่ยได้อย่างสบายนะครับผมใครที่เป็นสายช่างสาย DIY นะครับหรือว่าชอบในงานช่างนะครับแล้วอยากทดสอบเครื่องมือช่างแรงๆของ ROWEL นะครับสามารถแวะไปที่งานนะครับ ไทยวัสดุ x BnB Home นะครับแล้วมาลองทดสอบเครื่องมือช่างคุณภาพที่บูธ ROWEL ได้นะครับ
โรเวล ZX ดิวะ
ของแท้